แล้ววันพุธสวัสดีค่ะ วันนี้ก็ วันพุธที่ สิบ ธันวาคม หกแปด นะคะ อ่าวันนี้อ้อยนะคะก็มา แนะนำแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะสำหรับลาววันนี้นะคะ ก็ อ่าใช้ผลย้อนหลังตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ตัวนี้ก็ ค่ะไข่แบบว่ามันมีการคูณด้วยนะ ถ้าใครแบบคูณไม่เก่งเนี้ยก็สามารถ ใช้เครื่องคิดเลขตามได้ค่ะ โอเคนะคะ ก็ นำผลนะคะหกตัวมานะคะในการ คำนวณเนาะ วันนี้เราใช้สามหลักเลยนะคะ ก็จะมีเป็น หลัก อ่ะ ปากกาไปแล้ว แสน หมื่น พัน ขออภัยค่ะ หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย เออ ไปหมดแล้วสมอง โอเคค่ะ หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย อืม เอามาทำอะไรกันนะคะ หลักหมื่นนะคะ ให้เอามาคูณกับหลักพัน ได้ผลลัพธ์แล้ว เอามาบวกกับหลักร้อยนะคะ ก็จะได้เป็น เด่นและรองนะคะ อ่ะ ในวันที่หนึ่งธันวาเราก็จะไปใช้ผลของ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ ก็จะ ลองคำนวณดูกันนะคะ ห้าคูณหนึ่งเนาะ ห้า x หนึ่ง เท่ากับ ห้า ห้าบวกหกทีนี้ เท่ากับ สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด นะคะ เราได้เป็นเลขตัวเดียวก็คือ สามารถฟันหนึ่งได้เลยหรือ อยากได้เลขรองนะคะ เลขรองให้ อ่าใช้เลขศูนย์นะคะ ถ้าเราแบบคำนวณแล้วได้เลขตัวเดียวต้อง เอาเลขศูนย์มาด้วยนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็ ศูนย์นะคะ ตัวนี้เด่นตัวนี้รองนะ เด่น รองนะคะ ก็มาดูงวดวันที่หนึ่งธันวานะคะ หนึ่งธันวา อ่าหนึ่งกับศูนย์มานะ ทั้งบนและล่างนะคะ ก็ดูเลย โอเค ต่อมานะคะสองคูณสี่นะคะ สองคูณสี่เป็นแปดนะ แปด บวกกับหนึ่ง เท่ากับเก้านะคะ เหมือนกันเลยก็คือ ได้เลขตัวเดียวสามารถฟันได้แต่ว่าแนะนำให้ ติดศูนย์ไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นเก้ากับศูนย์นะ มาดูวันที่สามธันวานะคะเก้ามานะคะ เก้ามา ต่อมาหนึ่งคูณสามเท่ากับสาม นี่นะ สามบวกเจ็ดนะคะ เท่ากับสิบ อ่ะตัวนี้นะคะเราได้สองตัวนะ ก็คือหนึ่งแล้วก็ศูนย์นะคะหนึ่งเป็นเด่น ลองเป็นศูนย์ ก็ใช้ทั้งหนึ่งและศูนย์นะคะทุกคน ก็มาดูนะคะห้าธันวานะห้า ห้าธันวาเป็นหนึ่งมานะคะ โอเค แล้วก็ ตัวนี้ เก้าห้า ห้าคูณเก้านะ ห้าเก้าสี่สิบห้า บวกกับหนึ่งที่อยู่หลักร้อย เท่ากับสี่สิบหกนะคะ สี่สิบหกนะคะ ก็จะได้เป็นเด่นและรองนะคะ อ่ะ ก็มาดูนะคะหกมานะคะ ทั้งบนและล่างนะคะ ตัวรองเข้านะ โอเค และวันนี้นะคะ สิบธันวาคมเนาะ ก็จะใช้ผลจาก แปด ธันวาคมมา ในการคูณเนาะ ก็จะใช้เป็น สี่คูณสองนะคะ สี่ สอง เป็น แปด แปด บวกกับ หก นะคะ เท่ากับ สิบสี่ นะคะ ฉะนั้นเด่นและรองของเราเราได้มาแล้วทั้งสองตัวนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง และ สี่ นะคะ หนึ่ง สี่ นะคะ ถ้าวันนี้เป็นวันพุธนะคะ อ้อยแนะนำให้เจาะกับเลข สาม หก และ เก้า เก้า นะคะ ลองดูลองดูค่ะทุกคนก็จะเป็น หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เอ่อ สี่ นะคะ สี่ สาม สี่ หก สี่ เก้า ติดเบิ้ลเป็น หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ สี่ สี่ นะคะ อ่ะ เป็นยังไงบ้างทุกคน น่าใช้ไหมสำหรับสูตรนี้ก็ สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ ในกลุ่มเราอ่ะพูดคุยกันได้ทุกคน ใครมีทางอะไรมาลงกันได้เลยนะคะ at @hok แปดเก้า นะคะ จะบอกว่า งวดหนึ่งสี่ห้าให้สามตัวตรงนะคะในกลุ่ม อยากแนะนำให้เข้ามาดูเลยนะคะ โอเคนะคะ หรือใครมีสูตรอื่นๆแบ่งปัน คอมเมนต์พูดคุยได้ อยากได้สูตรแบบไหน สูตรหวยตัวไหนก็คอมเมนต์ได้ เดี๋ยวอ้อยมา แนะนำให้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ